สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาวสุภาพรชุ่มชื่น รหัสนักศึกษา 6310121250018 สาขาวิชาการประถมศึกษา วันนี้จะมานำเสนอขั้นตอนในการทำเสื้อมัดย้อมค่ะ ก่อนที่เราจะมาทำเสื้อผ้ามัดย้อมกันนะคะ เราต้องรู้กันนะคะว่าอุปกรณ์ในการทำเนี่ย แล้วก็วัสดุมีอะไรบ้างค่ะ
จะปาเดปาเปเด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 ปาเปโดโดดาเด Oh oh จะปาเดปาเปเดจะดาเดดาปโด oh oh หากเธอเป็นผู้
ขั้นตอนแรกนะคะ เราจะเอาเสื้อเนี่ยไปจุ่มน้ำก่อนค่ะ แล้วก็บิดให้หมาดๆนะคะ ขั้นตอนที่2นะคะ เมื่อเราเนี่ยบิดผ้าให้หมาดเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะเอาเสื้อเนี่ยไปตากแดดก่อนค่ะ เพื่อพักเสื้อไว้นะคะ ขั้นตอนที่3นะคะ เราจะมาต้มน้ำร้อนเพื่อละลายสีมัดย้อมกันค่ะ มาต้มกันเลยค่ะ ขั้นตอนที่4นะคะ เมื่อน้ำเดือดแล้วนะคะ เราเอาสีเนี่ยทำการละลายค่ะ ขั้นตอนที่5นะคะ จะนำสีทั้ง3ขวดเนี่ยไปใส่ในน้ำเดือดที่เตรียมไว้ค่ะ เราจะมาทำการมัดย้อมผ้าโดยการม้วนผ้า แต่ก่อนที่เราจะไปม้วนผ้านะคะ เพื่อให้เกิดลวดลายที่ดีนะคะ เราจะต้องกางผ้าค่ะ แล้วเราจะมาทำกวนม้วนนะคะ จากนั้นก็หนังยางมามัดค่ะ หลังจากนะคะที่เรามัดผ้าเรียบร้อยแล้วก็ม้วนผ้าเรียบร้อยนะคะ เราจะได้ผลปรากฏอย่างนี้ค่ะ ก็จะได้แบบนี้นะคะ เราก็จะไปใส่ถุงก่อนนะคะ ผ้าที่เรายังไม่คลี่และม้วนเอาไว้แล้วมัดหนังยางไว้นะคะ ไปพักไว้30นาทีค่ะ หลังจากเราหมักทิ้งไว้นะคะ เราจะทำการคลี่ผ้าค่ะ ก็จะได้แบบนี้นะคะ แล้วเราก็ไปจุ่มน้ำกันค่ะ เรากำลังจุ่มน้ำรอบที่2นะคะ หลังจากตากแดดนะคะ ผลก็จะเป็นอย่างนี้ค่ะ วันนี้ดิฉันก็ขอจบการนำเสนอการทำผ้ามัดย้อมเพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณค่ะ